ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการสั่งสร้างรายการเงินเดือนอัตโนมัติค่ะ โดยเริ่มแรกนะคะ เราก็จะเข้าตรงสร้างรายการเงินเดือนนะคะ สาขานะคะจะเป็นสำนักงานใหญ่ค่ะ แล้วก็เลือกกรอกตามกลุ่มพนักงานนะคะ เรากดไม่ใช่ค่ะ เงินเดือนนะคะ ก็จะเป็นประเภทพนักงานเงินเดือนนะคะ รหัสของพนักงานนะคะ ก็คือมี 3 คนค่ะ ก็คือตั้งแต่ 01 จนถึง 03 ค่ะ สร้างรายการเงินประจำปีนะคะ เราจะเลือกเป็นเดือนที่ 2 นะคะ ปี 2558 ค่ะ ค่ะ ก็จะขึ้นให้นะคะ รันอัตโนมัติค่ะ จากนั้นก็กดโอเคค่ะ ค่ะ ก็จะทำรายการสร้างนะคะ เสร็จแล้วสร้างรายการเงินเดือนอัตโนมัติเสร็จแล้วนะคะ 3 รายการ ก็กดโอเคค่ะ ค่ะ สร้างเสร็จแล้วก็กด cancel ออกได้เลยค่ะ ค่ะ ก็จบสร้างรายการเงินเดือนนะคะ